สวัสดีครับผมเดชครับกูมาแล้วน้องไอ้เหี้ย ที่บ้านฝนตกกันไหมครับก็เชียงรายไม่ตกแล้วนะตอนเนี้ยอืมก็ผมเริ่มสร้างเพจมาแล้วนะเพจ Facebook ผมอะ ถ้าใครอยากกดติดตามเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ใต้คลิปนะครับก็ถ้ามีอะไรผมจะโพสต์ในนั้นเลยครับโพสต์คลิปหรือว่ากิจกรรมที่ผมอยากทำนะครับเป้าหมายในการทำ YouTube เดือนนี้ผมก็ประมาณร้อย sub อะครับอีก สิบสี่ สิบหก sub เองครับตอนนี้ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับ ใครกดไลค์กดติดตามแล้วผมก็ขอบคุณนะครับมาวันนี้เราก็มาเล่น Call of เหมือนเดิมนะครับผมช่วงนี้ผมก็หาเกมใหม่เล่นนะครับเปิดโลกเกมไอ้เหี้ย ใครสนใจเกมไหนก็ไปโหลดกันได้นะครับผมปะเราตัดเข้าเกมแรกกันเลย มาละ เนี่ยเขาให้เลือกโหมดใช่ปะ ถ้าแรงสูงหรือว่าไต่แรงขึ้นมา ตอนนี้ผมก็ไต่ขึ้นมานิดนึงละ เกม Call of ก็เล่นง่ายนะครับ แต่ กูเล่นไม่เป็นไอ้เหี้ย มาเราเข้าเกมแล้วเราก็มีฝึกฝนกันบ้าง ตอนนี้ก็อยู่หน้าโหลดกันอยู่นะครับนี่มาละ ตัวตึงขอลั่นหน่อยละกันเกมอ่ะ นี่ฝั่งผมฝั่งเขาก็ตึงอยู่นะ อ่าใช้ปืนนี้ดีกว่าเท่ไงผมได้กล้องใหม่มาไม่รู้ดีเปล่าก็เลยมาเทสตอนนี้ มาดูกัน ถือหอกไล่แทงปลาย <laughs> ผมเข้าขวาขวาช็อตนี้มีคนเปล่าไม่มี อืมน่ากลัว <laughs> ไม่มี อยู่ไหนกันวะอยู่ไหนกันวะ มาแล้วพี่มาแล้วน้อง ขึ้นบนมีเปล่า บนไม่มีไอ้เหี้ยเอ้ยอยู่ล่างตีน โอเคได้ตัวหนึ่งสวยครับ อยู่ไหนกันหมดอ่ะควันแม่งก็บังมิดเลยเหี้ย เออ เขวไม่เห็น จบละ มาลุยต่อ อืมถ้าผมไปเปิดโลกเกมไหนก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยช่วงนี้เบื่อ อาร์ วี อยู่ด้วยไงหาเกมใหม่ๆเล่นดีกว่า ดูภาพดิกราฟิกก็โอเคอยู่นะเกมเนี้ย ผมเล่นในมือถือนะ อือเพื่อนยิงตายโอ้โหสไลด์มาอย่างเท่โอ้โหปาดผมตายตัว จบละ ยิงไม่ทันเขาเลย มันก็มีพลาดกันได้น้องโอ้มาสองอย่างนี้ยิงไม่โดนโอ้ไม่ตาย ต้องแก้แค้นครับช็อตนี้ มา ยิงต่ออืม ระเบิดเหี้ยอะไรวะ นี่ skin ใหม่สวยปะ โอ้ยโอ้ยดีนะตายเฮีย ใครยิงมาอีก ขวาบนซ้ายไอ้เฮียยิงมั่วเลยกู โอ้พี่พี่ผมยิงไม่ทันพี่ไอ้เฮีย มาเอาใหม่ไอ้เฮีย เพื่อนยิงอะไรเรายิงตาม โอ้ยไม่ตายอะไรอะ นี่อืมตายซะไอ้เหี้ย มา อยู่ไหนกันหมด อืมเกิดมาดิรอยิงอยู่เนี่ย ขวาก็กลัวนั่นไงขวากลัวมีจริงด้วยตาย โอ้โหมาสองพี่ผมเติมศูนย์อยู่พี่เออตายก็ได้เหี้ย เอาแพ้เลยกู ตัวท้ายเป็นกูเหี้ย มาสลับฝั่งกูรู้ว่าแพ้เหี้ย เอาจริงแล้วตอนเนี้ยเมมละขออนุญาตเมมปากนะครับ มา เข้าซ้ายมาช็อตนี้ปาควันอะไรอ่ะ เดินล่าดิครับโอ้ยเหี้ยหมาเวน กูเกลียดวะ กัดแม่งทีตาย เจอหลายรอบมากหมา เฮ้ย โอ้โหกำแพงแตกกู ดีนะเพื่อนมา มีอีกไหมอันนี้อะไรเรดาร์น่าจะเรดาร์นะ ปาระเบิดยัดเลย มากับเพื่อนไม่โอ้โหมันก็มากับเพื่อนไอ้เหี้ยยิงไม่โดน กราฟิกโคตรแสบตาดูดิเกมดีนะเนี่ยเกมเนี้ย มา เราใส่ลุยครับเราไม่ขี้แอบโอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนถือระเบิดอยู่ดีนะตีเหี้ยยิงทัน เกือบตาย ขวามีเปล่าไม่มีโอ้โหหน้าเต็มเต็มเลยโอ้ผมยิงไม่ทันพี่พี่ซ้อนกันอย่างเงี้ยสามตัวโหตานี้น่าจะแพ้นะครับดูดิสกอร์นำขาดอยู่นะ อือหือผมก็แจกด้วยดิตอนนี้ อือหือโดนสไนไฟฟ้าผมไงเก็บสองโคตรแม่น ขอตึงๆหน่อยครับ มีอีกเปล่า รอเลยเมมรอเลย ไม่มาเหรอวะ มายิงปั๊บโอ้โหไม่โดนโอ้โห เชี่ยยิงไม่โดน
Enemy U A V spotted.
มามาอีกรอบอุ้มไอ้เหี้ยหมดละ ปืนไฟฟ้ากูหมด มาดิ ปืนธรรมดาก็ได้วะ เล็งรอระเบิดง้างไป โดนเปล่า เนี่ยยิงทะลุควันสูตรลับครับแค่นั้นแหละเปิดเรดาร์ มีด้านหน้าสองตัว ยิงทะลุเลย โดนอะไรวะนั่น อืมเพื่อนเข้าฐานมันละ ท้ายรอบนี้ยิงโดนนะ ไม่รอดโอ้ยขอโทษพี่ อือหือ ดีนะไม่ตาย <laughs> มีเพื่อนมีเพื่อนเราไม่กลัวช็อตนี้เราไม่กลัว นี่ไงคมปะของแท้ไอ้เหี้ย นี่ระเบิดมันจะไปยิงผมเอาเลยตรงนี้สองตัว สามโอ้ชนะ โห ชนะเฉยเลยเหี้ยเกมพีค ช็อตนี้ไอเดทแบก สกอร์ตามกลับมาชนะอืมทีมดีอยู่นะ ได้ที่เท่าไหร่โอ้ผมได้ที่สามว่ะ ตัดเข้าเกมสองเลย อ่ะเกมสองโหดดันอะไรดีวะกูโหดอันที่สองแล้วกัน เจ็ดเคอันที่หนึ่งมันโหมดฮิตเหรอวะ มาโหมดฮิตก็โหมดฮิตครับผมเล่นได้หมดแล้ว เมื่อกี้ผม rank Pro ปะ Pro สอง แต่ rank rank ต่ำลองมาจากต่ำต่ำที่สุดอะใช่ปะน่าจะใช่นะ มาเกมเริ่มแล้ว เกมนี้มันก็ขึ้น rank ไวนะ จบไวมากเลยอะ ชอบเลยเล่นวันเดียวมันถ้าเก่งๆหน่อยน่าจะขึ้น rank สูงเลยอะ ดู snipe ผมลาย skin ฟรี ของฟรีก็งั้นแหละมาดิ อันนี้มุมมุมหากินผมนะ มานี่ไงมุมหากินกูบอกแล้ว ขึ้นรัวๆเลย <laughs> นี่ระเบิดอะไรไม่รู้นะ โดนโดนแค่นั้นแหละไม่ต้องพูดมาก อัดตัวครับเก่งอัดตัวมาดิ โอ้ยิงไม่ทัน วิ่งไวเกิน อือหือวิ่งไวก็ไวไปเถอะกระสุนไม่มีตาระวังเข้าเบ้าอะนะเฮีย มาดิผมไม่ไปไหนอะมุมหากินโดนไปหลับไปจำโอ้โห มันก็แม่นอยู่นั่นอะสไนอะไรวะนัดเดียวไปเลยอะ ตึงแท้ มาดิ โอ้ ยิงนี่ไงตาย เมื่อกี้มันโอ้โหสู้ไม่โดนหรือว่ามัน แคนเซิลเองก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย มาดิซูมรอเลย ระเบิดปลาเหี้ยระเบิดเหี้ยอะไรไม่รู้ <laughs> น่าจะคนมาเหยียบปะแล้วระเบิดน่าจะนะ เพื่อนเข้าไปนู่นละ เราซูมรอเลย อือหือ โอ้โหยิงไม่ทันเพื่อนเลย เพื่อนจ่อปืนขนาดนั้นโดนซูมอะไร <laughs> เด็กฝึกซูมเหรอน้องแค่นั้นแหละ โดนอีกตัวไป มาดิมุมหากินโอ้โหยิงไม่โดน เมมเมมอือหือยิงไม่ทัน เล็งยากจังวะ มา เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ มันกดยกเลิกอะไรเองวะ ไม่เป็นไรเอาใหม่ครับ ตอนนี้เราจะไม่ไปไหนนะไอ้เหี้ย <laughs> อยู่กับมุมหากิน โดนทำไรกูเมื่อกี้ มาดิสกอร์นำ ซูมรออะไรช็อตเนี้ยมาดิ เพื่อนหายนะนี่ไงมีเพื่อนละ ซูมรออย่างเดียวเลย โผล่มาดีครับโผล่มาดีครับผมรออยู่ เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อเวลามันยิงโดนเราเราจะสะบัดหน้าโอ้โหจบละ สะบัดทีหัวแทบผู้หลุดไอ้เหี้ย <laughs> มาดีเอาใหม่
Hunter killer drone inbound.
โหปลาควันงั้นใครยิงโดนวะ เอา โอ้โหโดน มาดิเปลี่ยนมุมละ
Hostile Predator missile inbound.
มุมนี้ไม่ดีเมื่อกี้ ระเบิดยัดเลย นี่ไง ตัวท้ายเปลี่ยนฝั่งไปดิ ก็ไม่เท่าไหร่นะขอตึงๆหน่อยครับแรงเนี้ย <coughs> มาเกมท้ายแล้ว เดี๋ยวผมเอาตึงๆเลยยิงคมๆช็อตนี้ช็อตโชว์สาว มาดิ มุมนี้ป่ะที่มันยิงเราเมื่อกี้ ซูมรอเลยกูอะ มามามาขอสักนัดนึง ไม่ออกมากันเลยวะ มันกลัวอะไรอะ เราเป็นสไนเราต้องใจเย็นๆเอ้ยอยู่อยู่วิ่งมาไอ้เหี้ยตกใจหมดเอาโอ้โห หมาเวนไอ้เหี้ย วิ่งมาอย่างงี้ใครจะรอดวะ มาดิ ไม่มีเลยเหรอวะ เป็นมือสไนต้องใจเย็นๆนะ <laughs> บอกตัวเองไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยวิ่งอะไรอะ เอาหาย ดูไม่ทันเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่โอ้โห ถือนวมต่อยกูเลยเหรอเกินไปแล้ว มา ถือปืนกลยิงเลยกูอะ
Advised, hostile stealth chopper inbound.
โอ้ยยิงไม่โดนไอ้เหี้ย โอ้โหใครจะยิงโดนสไนวะสไนแม่งนัดเดียวไอ้เหี้ยเอาใหม่มามึงสไนวัดกับกูมาตอนเนี้ยอยู่ไหน กูรอเลย อือหือเพื่อนยิง เฮ้ยใจนิ่งๆยิงขานิ่งๆยิงขาโอ้โหดีนะมันช้าไอ้เหี้ยกูว่ากูช้าแล้วนะสไนก็สวยนะ โอ้โหไอ้เหี้ยนี่คมกว่าโดนไอ้เหี้ยนี่แหละเดี๋ยวโดนเดี๋ยวเดี๋ยว มามุมเดิมไอ้เหี้ยช็อตนี้ต้องล้างแค้นเฮ้ย เฮ้ยพี่ เอ้ยโอ้โหมีดกับปืนไอ้เหี้ยรู้ๆกันอยู่นะ มากลัวปืนกลละ อยู่ห้องไหนนะห้องกลางอะ ขวา มีปะมียิงรอโหไม่ตายไม่โดนเลย เจ็บจี๊ดเลยกู มาเอาใหม่ไอ้เหี้ยแก้มือ วิ่งวิ่งทำไรไม่ใช่บ้านมึงเฮ้ย โดนกูไปดิ
We've taken the lead.
วิ่งมาอย่างงี้โล่งๆย้อยๆแตกไอ้เหี้ยสไนอีกแล้วไอ้เหี้ยตัวเดิมเลย น่าเบื่อวะ กูยิงไม่โดนไอ้เหี้ย เพื่อนยิงเลย ไอ้เหี้ยนี่วิ่งมาอีกแล้วโดนกูดิเหี้ยอัดตัวไปดิ อัดกำแพงเฮ้ย snipe snipe เหี้ยโอ้โห กูไม่รู้ว่ามันอยู่มุมนั่น จบละ เดี๋ยวกูไปลอย snipe เลยเดินละกูเดินหาละมาดิปืนไฟฟ้ามาดิ snipe ไฟฟ้าใช่ปะอยู่นั่นใช่ปะ ยิงยิงโดนตายโง่โดนตาย แค่นั้นแหละ ไม่โดนนี่ <laughs> อะไร แต่เมื่อกี้ได้มาสองสามตัวปะ ปาระเบิดไปแล้ว กูนึกว่าพีบีเฮีย โอ้โหนอนอยู่ไอ้เหี้ยใครจะโดนวะ สกอร์ใกล้จบละสูสีอยู่นะตาเนี้ย มาดิสไนวัดเลย อืมโดนไป โอ้ไอ้เชี่ยนี่มีดฟันกู หมัดอีกแล้วไอ้เชี่ยหมัดอีกแล้วไม่มีปัญญาเล่นปืนเหรอวะ เฮ้ยอีกตัวนึง ขอโอ้โห ชนะครับ เล่นเล่นทุกตาก็ชนะทุกตาแค่นั้นแหละเล่นเกมไหนก็ตึง <laughs> ใครชอบที่ผมเล่นเกมก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับอยากให้ผมเล่นเกมไหนก็บอกได้นะครับผม <laughs> วันนี้ก็นี่ไงแรงโปรสองละวันเนี้ย โคตรตึง ก็วันนี้ผมก็ขอตัวลานะครับผมทานข้าวให้อร่อยนะครับ บาย